เจอฟาร์มาเลยว่ะอันเนี้ย โดดแรกๆทำไมไม่เจอปืนวะ ไม่เจอคนด้วยนะ อยากเจอปืนดีๆจังเลยอ่ะ ตอนนี้เล่นฟาร์มาให้ดูแล้วกัน จะหาปืนชาร์จดีๆแล้วกันนะครับทุกคน ปืนชาร์จเล่น UMP แล้วกัน
ไปตรงนั้น
มีตะกินมาไหมเนี่ย UMP เนี่ย หาโทก้อนดีกว่า โทก้อนมันแรงนะทุกคน ยิงทีนึงหัวระเบิด ไปแล้วจ้ามีตัวเปล่าแถวเนี้ย สวยครับ อันนี้แหละจะเป็นชัยของเรานะทุกคน โอ้โหไม่เจอของดีๆเลยว่ะ หาโทก้อนก่อนทุกคน P90
ของอยู่นี่
ได้เลยเพื่อน เอาเฮ้ยไม่เจอตัวเลยไงวะเงียบกิ๊บ โอ้ตอนนี้เหลือ28คนน่ะเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เพิ่งโดดนะเนี่ย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอะแม่งเหลือแค่นี้แล้วอะ เดี๋ยวไว้เจาะไอ้บอลนะ
พบศัตรูแล้ว
อ้าว เพื่อนเอ้ยอยู่ไกลกันเกิน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย เพื่อนเจอว่ะ เพื่อนแม่ง เจอว่ะ หมดตี้ว่ะ หมดตี้ว่ะ หมดตี้ว่ะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวกูชุบเพื่อนก่อน
ช่วยด้วย
เหี้ยแม่งมีตัวเปล่าวะ ผมยังไม่กล้าไปเก็บของเลยนะ เมื่อกี้เหมือนมันยิงกับใครไม่รู้นะ
ช่วยด้วย
เพื่อนใจเย็นเพื่อน เราไปหาที่ชุบเพื่อนก่อนดีกว่า
เยี่ยมเลยอดทนไว้
เอ้ ไปชุบเพื่อนก่อนทุกคนโอเคเพื่อนมันชุบละ ไอ้ห่าเราก็หาไปเถอะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อเราตายนะ มันเหลือตัวหนึ่งนี่หรอเพื่อนอะ ดูซิว่าจะได้เปิดอะไร ไอเกมแปดไว้ทุกคน ตอนนี้ขอเล่นฟาร์มาแล้วกัน
ช่วยด้วย
โอเคแป๊บนึงเพื่อนใจเย็นๆ กูกำลังไปตู้เนี่ย เผลอๆตายเพราะมึงอีกอะเนี่ย เชี่ยเพื่อนล้ม โอเคกูชุบละ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
โอเคเพื่อนใจเย็นเพื่อนมึงใจเย็นนะมึงอย่าเพิ่งบวกสุ่มสี่สุ่มห้านะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราตุยกันนะ เราค่อยๆดันเราค่อยๆดัน เฮ้ยมันไม่มีตัวแล้วมันไม่มันเลยตอนเนี้ย เฮ้ย อื้อหือเหี้ยเกือบแตก
เยี่ยมเลย
เกือบแตกเพื่อนกูเกือบแตก ดีนะกูมีเกาะสี่อ่ะเพื่อนเอ้ย สวยเลยมันมีตัวเดียวมีตัวเดียว โอ้ยเหี้ยแล้วมึงอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยขอเทียบก่อมึงเพื่อน
ตามมา เร็ว
ไปเลยเพื่อนไปไปดี ขอเอากรอบแป๊บนึง แล้วมึงจะขึ้นรถจริงเหรอ ขึ้นรถจริงเหรอเพื่อน ผมไม่ไปเพื่อน ผมมันน่าเสี่ยงอันตรายว่ะเฮ้ย นั่นไงกูว่าละ
ขอบคุณนะ
ไปเพื่อนไปไปไปชุบแล้วไปกันเลย วงมาแล้ว อยู่ไหนกันจ้า นั่นไงเห็นละบาแวบ ล้ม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 
Quadra kill.
มันจะมาชุบเพื่อนว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยมันได้ชุบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันชุบทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
เข้าวงเร็ว
แม่งเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าชุบทันนะนะ ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆ เฮ้ยทีมนี้เล่นดีนะเฮ้ยเห็นแล้วบ้านเขียวตัวหนึ่งแวบแวบ แวบแวบนะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเปิดจุดเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆโอเค
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห เชี่ยชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองเลยครับชั้นสองเลย
รู้แล้ว
โอ้โหแม่งสุดยอดจริง เดี๋ยวรอดูเพื่อนนะ สวยนี่ไงโทก้อนอยากเล่นมากเลย
Triple kill.
ตายวอไอวอเพื่อนไอวอเพื่อนเรียบร้อย โอเคครับประมาณนี้นะทุกคนนะเก็บไปเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยบวกมา47เองนะทุกคน ได้ที่3นั่นเองนะครับเก็บไป4ตัวนั่นเองนะครับ damage อยู่ที่971นั่นเองนะครับนั่นทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนั่นเองนะครับนั่นทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ